จริงๆแล้วเนี่ย คนถามบ่อย เรื่องการบวชเนี่ย หลวงตาว่าบวชในดีที่สุดแล้ว นะ ไม่เสียตังค์ด้วย โอ้ยทุกวันนี้เสียตังค์นะแต่ถ้าไปบวชที่ถ้ำเมืองนะไม่เสียนะฟรี ไปเลยใครอยากไปเลย วัดป่า ธาราภิรมย์บวชฟรี แต่ต้องไปอยู่กับเขาก่อนนะ เข้าไปอยู่ก่อน เข้าไปดูก่อนว่าหนีคดีอะไรมาหรือเปล่าประมาณนี้ <laughs> ก่อน ฟรี ทุกสาขาฟรีหมดเลยฮะ ขออย่างเดียวให้สวดมนต์นะ เพราะอะไรหลวงพ่อว่าต้องการแสงสว่างจากคนที่สวด10 คนลองคิด10 คนเนี่ยตุ เทียน10 เล่ม นะ100 คนเทียน100 เล่ม ลองคิดดูดิ เวลาสวดมันก็ไป100 เล่มเนี่ยมันไปตาม ส่วนทุกส่วนที่เราเกี่ยวข้อง ทั้งหมดอะ ที่ใครที่สร้างที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ที่ใช้ศาสตร์หลวงปู่เนี่ยจะเป็นใครก็ไปหมดแหละ รูปลักษณ์ ทั้งเล็กทั้งน้อยทั้งใหญ่ เราทำ ตลอดชีวิตเลยนะท่านว่า มันยังได้น้อยเลย ถ้าเองปรารถนาเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพระเจ้าเองต้องรีบเกิดแล้วท่านว่า ถ้าเองปรารถนาไม่เกิดเนี่ย ไม่ต้องแล้วฮะชาตินี้แหละท่านว่า ชาตินี้แหละไม่ต้องไปชาติไหนหรอกท่านบอก <laughs> ชาตินี้แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ คนประมาณ20นะ วันนั้น นึกยังไงหัวหน้าไปถามหลวงพ่อผมพวกผมเนี่ยชาตินี้ จะไม่เกิดได้ไหมเนี่ย ว่าถามท่านนะพูดถึง ท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็มองไปมองมา ถ้าพวกเองทำจริงๆอ่ะ ไม่เกิดได้ทุกคนแหละท่านว่าเนี่ยไม่เกิดได้หมดแหละ คนที่ยังเกิดอยู่นะ มันไม่เข้าวัดหรอกท่านบอกโน่นนะเยอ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 ะอยู่นั่นนะอันนั้นมันเกิดแน่นอนนะ <laughs> แต่ถ้าเอง ทำไม่หยุดนะ ทำอย่างที่เขาว่าไม่หยุดนะอยู่ในกรรมฐานนี่แหละ ถ้าไม่หยุดนะหนีห่างจากความรู้สึกทางโลกโดยเฉพาะ คลื่นที่ไม่ดีนะห่างๆไว้ อย่าว่าได้คลื่นไม่ดีเลยอนาคตคลื่นดีเองก็จะห่างท่านว่า เพราะมันเบามันสบาย เองก็ตัดภพชาติได้เองรู้ท่านบอกไม่มีใครไม่รู้หรอก ไอ้ที่ไม่รู้ผมแกล้งไม่รู้เฉยๆหรอก รู้ สวดมาตั้งนานไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้หรอก รู้ ว่ามันเป็นยังไงเพราะตัวเองเนี่ยรู้จักตัวเอง <laughs> แต่แกล้งไม่รู้บางคนเนี่ย <laughs> กูก็ทำ มึนๆมาอย่างนั้นนะ <laughs> เพราะ มันจะเกิดความเคยชินนะ อย่าทำความเคยชิน ในเรื่องของมึนๆนะฮะ เอาแต่ภาพความเป็นจริงฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ อนาคตก็จะได้เป็นผู้นำเขาแล้ว ตอนนี้ก็นำพวกก่อน นำลูกนำผัวนำเมียสวดก่อน <laughs> นำจากบ้านก่อน อนาคตทำเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอ ก็เป็นจังหวัด เป็นจังหวัดแล้วก็เป็น ประเทศ เป็นประเทศแล้วก็เป็นโลก เป็นโลกแล้วเป็น โลกธาตุโอ้มันไปเรื่อยๆนะ นี่คือพุทธศาสตร์นี่คือการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ใช่ของใครนะ <laughs> เป็นของใครไหม อย่านึกว่าเป็นของเรานะ มีหลายสาขา พอไปอยู่นะนึกว่าเป็นแค่นี้มันของกูนี่หว่าไม่ได้นะ ตายแล้วเป็นเปรตอยู่แถวนั้นนะ <laughs> โอ้โห เมื่อเช้า คุยเรื่องเปรตอยู่เลย เขาไปทำอะไรก็ห่วงอยู่นั่นแหละ เขาไปสวดมนต์ก็อย่าสวดอะไรพวกนี้โยมไม่ได้อะไรเนี่ย เปรตจะชัดอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ของใครเนี่ยอย่างเนี้ยไม่ใช่ของใครเนี่ย เป็นของใครไม่ใช่ ตายไปก็เอาไปไม่ได้แต่มันดีอย่างนึง เราสร้างฐานไว้เพื่อ ให้คน รุ่นหลังแถวนี้ นั่นนะถ้าเรามองไกลๆใช่ไหม ถ้าเป็นบ้านเราก็เราสร้างบ้านไว้ให้ลูกให้หลานเรา นะส่วนตัวห้ามมาหยิบของในบ้าน <laughs> กับเราสร้างสาธารณประโยชน์เนี่ย อันไหนมันกินได้มากกว่ากันนะโต โอ้ โดยเฉพาะคน ถวายที่เนี่ย เป็นผู้ที่มีอานิสงส์มากที่สุดเลย ถ้าทำประโยชน์นะ มันจะอยู่กับโลกนี้จน <laughs> ที่มันไปไม่ได้อะตุ เหมือนชาวบ้านสมัยก่อนนะ โดนป่าไม้จับไป ก็ไปถางป่านะ เขาบอก ถามมันว่าถางทำไมอ่ะ ก็ผมมันไม่มีที่ทำกิน เอ้า อันนี้มันที่ป่ามันไม่ใช่ที่ทำกินมาบอก <laughs> ผมไม่ได้เอาดินมาด้วยมันบอก <laughs> ผมไม่ได้เอาดินมาด้วย <laughs> ผมก็เลยต้องถางว่างั้น <laughs> มันคนซื่อใช่ไหม เพราะนั้น ถ้าทำสาธารณประโยชน์เนี่ย อันนี้สองมันยาวไกลเลยโต๊ะ ลองที่ยิ่งถวายที่เนี่ยนะ โอ้โหเดี๋ยวเป็นวัดเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวเป็นวัดนะ เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับบุญอย่างเดียวเลย คนโบราณเขารู้ คนจึง ถวายที่ให้วัดเพราะอย่างนี้แหละ คนโบราณเขาสัมผัส เรื่องพวกนี้ได้อย่างโบสถ์อย่างวิหารอย่างพวกนี้เนี่ย เขาไปดูมาจากข้างบนแล้วมาสร้างนะโต๊ะ เราดูข้างล่างเนี่ยเหมือนอยู่ข้างบนเลยใช่ไหม ทำไมเขารู้ล่ะ การเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ใช่น่ากลัว มันพิสูจน์ได้ท่านบอก ถ้าอยากพิสูจน์ก็รีบมาสวดมนต์ซะ อย่ามัวจะคุยกันเอามีอะไรถามตุ๊ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่าให้ฟังเรื่องหลวงพ่อ เอาทีละช็อตหน่อยๆทีละนิดๆเดี๋ยวจะหมดไง
ครับ หลวงตาครับ มีคนอยากรู้เรื่องของเปรตเพิ่มเติมครับ
เปรตเหรอโอ้โห มันยากนะพูดถึง จริงๆเปรตเนี่ยเป็น ภูมิที่เห็นด้วยตาเปล่านะ
ครับ
สมัยเด็กๆเนี่ย คนแถวบ้านหลวงตาเนี่ยเห็นเปรตประจำแล้วก็ ขนหัวโกนทุกราย กลัว
หัวโขนจริงๆครับ
จริง คนสมัยนี้นึกว่าเห็นเปรตแล้ว คือมันไม่ได้เห็นจะๆไง
ครับ
เพราะมันมีไฟ
อ๋อ
ฟ้าตามนู่นเนี่ย ไฟเนี่ยพวกเปรตเนี่ยมันกลัว
ครับ
พวกสุรกายพวกเนี้ย
อืม
สมัยก่อนมันไม่มี มันใช้ตะเกียงใช่แล้วนะเขาเห็นบ่อยไง
ครับ
คนเห็นต้องไปรดน้ำมนต์อ่ะมันกลัวมาก
โอ้โห
มันตัวสูงเลี้ยวเลยอ่ะ
ครับ ทำไมเขาถึงมาให้เราเห็นครับหลวงตา
มันก็คงอยากจะมาขอบุญนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่เราไปกลัวมันเองอ่ะ
ครับ บางครั้งก็มาเป็นเสียงเนี่ยครับ
ใช่
โอ้ แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราสวดมนต์นะครับ เราจะมักสัมผัสได้ตอนนั้นทำไมถึงเขามาตอนที่เราสวดมนต์อย่างเดียวเลย
มัน พลังงานไงทุ บุญไง รวมบุญรวมความสว่างไง
ครับ
แล้วท่านเปิดโลกธาตุด้วย
อืม
มันไม่เหมือนศาสตร์อื่นนะศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ท่านจะเปิดโลกธาตุให้เขาเห็นกัน ถ้าเรียกว่าเปิดสามโลกนั่นแหละ
ครับ และอย่างเปรตกับอสุรกายต่างกันยังไงครับหลวงตา
คล้ายๆกันนะตัวอสุรกายมันดำๆเปรตมันก็ดำมันไม่เท่ากับอสุรกาย
อ๋อ ครับ
พวกกลัวความสว่าง
อืม
มาอยู่มืดๆเคยวิ่งไล่มาหลายหลายที่แล้ว
หลวงตาวิ่งไล่ด้วยครับ
วิ่งไล่ไปเอาบุญให้มัน
เขาไม่เอาบุญหลวงตาวิ่งตามไปแผ่บุญให้
มันกลัวเราก็นึกวิ่งตามมัน
อืม
มันจะวิ่งไปเลยนะไม่ใช่
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ หลวงตาครับคำถามจากญาติธรรมครับเขาถามว่า ถ้าเขาสวดมนต์ตอนทำงานนะครับหลวงตาแล้วก็มีคนมาขัดเหมือนมาเรียกเขาอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ต้องสวดสวดหยุดหยุดแบบนี้มันจะเป็นอะไรไหมครับบุญมันจะยังเข้าอยู่ไหมครับ
มันก็ต่อกันนะ ก็ยังต่ออยู่มันก็ต่อ
อืม ครับ ครับหลวงตาครับเขามีอาชีพที่เขาเรียกว่าโมเดลลิ่งไงครับคือเหมือน
มันเป็นยังไง
เป็นคนปั้นปั้นดาราปั้นนักร้อง แล้วเขาถาม
โอ้ปั้นแบบช่างปั้นนี่เหรอ ปั้นพระนี่นะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ คือทำให้เขามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยครับคือส่งเสริมจนเขาร่ำรวยมีชื่อเสียงมีเงินทองเขาถามว่าคนที่ทำอาชีพเหล่านี้จะได้บุญไหมครับ
มันอยู่ที่คนที่ปั้นไป เราปั้น แล้วไม่เกี่ยวกับเขาหรอก เราทำให้เขามีความสุข
ครับ
ทำให้เขาดังนะ เราก็ได้บุญอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ส่วนเขาจะไปทำกรรมไม่ดีมันไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวมันเรื่องของเขา
ครับ
มันเป็นอาชีพของเรา
อืม
อาชีพซึ่ง สบายที่สุดแหละ
ครับ
ลองปั้นให้คนดังเนี่ยมันก็สบายแล้วใช่ไหม
อืม
ประมาณนั่นแหละ
อย่างนี้อย่างการที่เราทำให้คนมีความสุขก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง
ใช่
อืม
พระโพธิสัตว์นะอย่างชาติสุดท้ายไม่ใช่ชาติสุดท้ายหรอก
ครับ
พระเวสสันดรนะ
ครับ
คนอยากกินเหล้าท่านเขายังให้เหล้าเลย
อ๋อ
เอาก็ทานไง
ครับ
ทานจะไปเลือกได้ไง
อืม
คือจะให้ทานก็ทานเลย ทานแม้กระทั่งเมีย
ครับ
ทานแม้กระทั่งลูกอะไรประมาณนั้น
สละได้อืมเพื่อให้คนอื่นมีความสุขอยากเห็นคนอื่นมีความสุข
ทานหมดแหละ ใช่ ถูกใช่
อันนี้คือเรียกว่าจริตของโพธิสัตว์อย่างนี้เหรอครับ
มันต้องครบองค์ประกอบของทาน มองต้องทานจากหยาบไปถึงละเอียดอะ
อืม
บารมี10อะ
ครับ เพราะอย่างบางคนเนี่ยเห็นคนที่มีความทุกข์ใจไม่ได้อยากจะไปช่วยเขาให้เขามีความสุขเนี่ยหลวงตา
ใช่ นั่นคือคนติดในทาน
ครับ
คือการให้
อืม
บางคนเห็นไม่ได้นะ
ครับ
เห็นแล้วให้ทานเลย
อืมยังเห็นคนแก่ขายของเห็นเด็กอะไรเงี้ยครับคือมันอดไม่ได้
ใช่ เขาจะให้ถ้าเขามีนะเขาจะให้นั่นเรียกว่าคนที่บารมีทานเต็ม
ครับ อ๋อ
ลักษณะเต็ม
ครับ
มีอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ทำเนี่ยแสดงว่าทานยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็ม
ใช่แต่ก็ทานเลือกทานไง
เลือกรับประทาน
ใช่
อืม
กูไม่ชอบกูก็ไม่ทานอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ หลวงตาครับตั้งแต่สวดมนต์แผ่เมตตามานะครับเวลาไปไหนก็มักจะเจอแต่คนที่ใจดีจิตใจดีกับเราไม่ค่อยมีอารมณ์เสียหรือพูดจาไม่ดีกับเราเลยแบบนี้เป็นเพราะว่าสิ่งที่เราแผ่หรือเราสวดเนี่ยมันได้ผลแล้วใช่ไหมครับ
พลังงานไปจากเราเนี่ย มันไม่ใช่พลังงาน ไม่ดีนะตุ พลังงานที่ดีเราน้อมมาคุมเราอยู่เนี่ย
ครับ
อย่างจักรพรรดิอย่างไตรสรณคมเนี่ย เขาจะลืมเรื่องไม่ดีทั้งหมดแหละถึงจะเขาจะเป็นคนไม่ดีแต่เจอเราเขาจะพูดดี
อ๋อเพราะเราเป็นเหตุ
ใช่ พอเขาเห็นรูปเขา นามธรรมเราก็ไป สัมผัส ที่นามธรรมเขาด้วย <laughs> ไม่ได้เรียนกันมาแล้วตุ
ครับ <laughs> หลวงตาถึงมักให้เราสวดมนต์บ่อยๆอารมณ์ดีแผ่
ใช่
แล้วก็บันทึกบุญโมทนาบุญ
ใช่ เวลานึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ
นึกอยากกินอะไร
ได้อะ
อืม
แต่ถ้ามีจริงๆเขาไม่นึกหรอกตุ ไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่นึกหรอก
อืม
มันเสียเวลาในการสวดมนต์เสียเวลาในการคิด
ในการบันทึก ครับ
พิจารณาเรื่องจะทำไงให้มันได้เยอะๆนักธุรกิจนะ
ที่มากกว่านี้
เขา
นักธุรกิจบุญ
ใช่ ทำไงให้บุญกระจายออกไปมาได้เยอะๆเหมือนกับนักธุรกิจทางโลกเขาละมันไปที่ไหนมันก็เป็นเงินหมดเลย
ต้องก้าวหน้า ครับ อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
นั่นก็เรียกนักธุรกิจสั้น
อันนั้นสั้นเหรอครับ
สั้นที่ชาติเดียวไง
โอ้ เขารวยมากเลยนะครับ
รวยยังไงก็ชาติเดียว อย่างเราเนี่ยรวยทุกชาติเลย
อ๋อ
รวยบุญไง
ครับ
อย่างน้อยๆเราก็สบายใจแล้วรวยบุญมนุษย์ไม่ได้มีอะไรมากหรอกตุ
ครับ
อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
อืม
แค่นั้น มากินนอนสวดมนต์บันทึกบุญนะ ชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่ธรรมดานะทุก
ครับ อืม
ปริมาณของบุญเนี่ย
ครับ
เมื่อหลวงพ่อท่านบอกว่าเองสร้างพระ หนึ่งองค์เนี่ย ปริมาณบุญ5 กัปท่านบอก
ห้ากับ
ใช่
องค์เล็กองค์น้อย
ใช่
อืม
แต่มันก็หมด
ครับ
ต่อเอาให้10 กัปก็หมด
อืม
เพราะเองการเวียนว่ายตายเกิดบางชาติเองก็ลืมแล้วท่านบอก มัวแต่เสวยที่เองเห็นนั่นแหละ ไม่ใช่เขาไม่เคยมีบุญใช่ไหม
คือสร้างมา
มันสั่งมาแล้วแต่มันลืม
ครับ อืม
ปัจจุบันเป็นตัวลืมแล้ว ยิ่งวัตถุเนี่ยอย่างเงี้ยลืม
ครับ
ยกเว้น มาสวดมนต์ปั๊บ อดีตเคยทำกรรมฐานมารู้ พอมีความรู้สึกรู้มันก็ทิ้งสมบัตินั้นไปซะ
อ๋อ ครับ
เอาไว้ได้พ
อืม
อดำรงชีวิตไป ชาติหนึ่ง
ครับ
ชาติหนึ่งมันกี่วันน่ะ ใช่ไหม 40,000 วันวันนี้24 ชั่วโมงอ่ะ
ครับ อย่างคนที่เคยทำมามากแล้วเกิดมาในชาติต่อไปเสวยบุญจนลืมนะครับหลวงตา หมายถึงว่าเขาทำแต่ทานเขาขาดการภาวนาอย่างนี้เหรอครับมันเลยคิด
ถูก ส่วนใหญ่ทานนะ
ทานสร้างนู่นสร้างนี่แต่ลืมสร้างใจตัวเอง
ใช่ ถูก
อืม
บางคนถึง ไม่สมบูรณ์แต่ก็รวยไง
รวยแต่ก็ยังเป็นทุกข์
มันไม่สมบูรณ์แต่มันรวยไง
ครับ
แต่เรารวยทุกอย่าง
อืม
หน้าตาก็ดี
โอ้
ทรัพย์ก็มี
โอ้
ใหญ่ก็ใหญ่
โอ้
ปัญญาก็เป็นเลิศอะไรแบบนี้
ครับ
ยังไงก็สมบูรณ์นะ ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะทุ
เปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ
สมบูรณ์
อ๋อ
คุณสมบูรณ์ไง เปลี่ยนใช่เนี่ย ชื่อยากเหลือเกินอ่านนะโอ้คนในยุคนี้นะ
ครับคุณอิ๋ว
เขียนนี่โน่นนั่น ทำให้ไม่เขียนเป็น แบบโบราณนะใช่ไหม
สมหมายสมปอง
สมหมายสมปองสมชายอ่ะเนี่ย
แดงดำ
โอ้
อย่างนี้เหมือนกับว่าเราก็วัดกันที่ ใจสบายความสุข อย่างนี้ครับหลวงตา
มีความสุข มันก็บุญก็เข้าตลอดนะ
อืม
ความดีก็เข้าตลอดทุกลมหายใจเข้าออกแหละ
ครับ ใจที่เป็นธรรมชาตินะครับหลวงตา มันเป็นยังไงครับ
ใจที่เป็นธรรมชาติก็คือมองเป็นธรรมชาติไง
ครับ
ไอ้คนนี้ เป็นอย่างนี้ไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
มันมองแบบธรรมชาติ
มองแบบธรรมชาติ
เวลามองเรามองเป็นธรรมชาติเข้าใจไหม
ครับ
เราไปแก้เขาไม่ได้หรอก เราแก้ไขเขาได้ไหม
<laughs>
มองเพื่อ
ศึกษาและรู้
ศึกษาเรื่องมนุษย์สัตว์วิญญาณ
ว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ
ที่มันเวียนว่ายตายเกิด มองโดยรูปสัมผัสโดยนามธรรม มันได้บุญตลอดเวลาแล้วท่านว่า ถ้าเองเข้าใจเรื่องบุญเนี่ย
จากการพิจารณาจากการเห็นจากการมอง
นอนก็ได้บุญ
นอน
ใช่ นอนก็สวดมนต์ไปฝันไป
ครับ
ฝันไปไปทำบุญไป
หลวงตาครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ย108จบแล้วส่งบุญให้ญาติหรือวิญญาณเนี่ย บุญมันจะได้มากน้อยแค่ไหนครับอย่างการสวดเนี่ยปริมาณของจบ ในการที่เราสวดเนี่ยครับมันเกี่ยวกับจบไหมสมมติสวด
ของบุญเหรอ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
500จบ 1,000จบแล้วแผ่จะได้มากอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรา
ครับ
ตุสวดเมื่อไหร่ญาติก็ได้บุญเมื่อนั้น
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
เวลาสวดบุญอะไรมา บุญมาที่เราใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นโลกวิญญาณเขาก็น้อมมาสวดกับเราใช่ไหม เวลาเราด่าคนอื่นเขาจะมา
อืม
ด่ากับเราไหม
ครับ
ไม่
คือปริมาณของตัวเลขไม่เท่ากับคุณค่าของ ใจที่เราสวด
ถูก
เหมือนตอนสวดนั่นนะใจเราเป็นยังไงมากกว่า
ถูก ถูกถ้ามันเบามันยิ่งไกลไง
ครับ
ไม่มีคลื่นแล้วรบกวนนะ
อืม
ไม่ใช่เราคิดไม่ดีละเราก็สวดไปด้วยเนี่ยไม่ใช่
ครับ
เขาจะน้อมมา ในความคิดไม่ดีเข้าไปนะไม่ใช่มันไม่เข้านะตุ
อืม ครับ
เขาเป็นนามธรรมไม่มีรูป
โอ้
เขาสามารถจะ เอาบุญความสว่างจากเราเท่านั้น
ครับ
เขาไม่ได้เอาความมืดที่ไหน
อืม
แต่เราเนี่ยเวลาสวดเราทำไมปากก็สวดใช่ไหม
ครับ
<laughs> มันเข้ามาอยู่นะ
อืม
ตอนที่เราสวดเราตั้งใจสวดสายใย ของกรรมสายใยของคลื่นน่ะ
ครับ
คือเปิดเครื่องแล้วอ่ะ
เปิดเครื่องรับสัญญาณแล้วเครื่องส่ง
สัญญาณนี้อาจจะ ตกตะกักเพราะเป็นที่เครื่องเรา
ครับ
คือตัวเราเป็นที่ธาตุเรา
อืม
เนี่ย ตัวส่งตัวรับเนี่ยที่เราเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ปกติ
ครับ
แต่คนที่รับคลื่นน่ะ เราเปิดอ่ะ มันทำไมเสียงมันก็จะดังอันนี้จ้ะแต่มันก็ดังอยู่
ครับ
นะเหมือนกัน
อืม
คลื่นมันไม่เสถียร
ไม่เสถียร
แต่ก็ได้อยู่
ครับ
พอใช้ได้อะไรประมาณเนี้ย ดีกว่าไม่ได้
อืม คลื่นที่สว่างคือบุญใช่ไหมครับหลวงตาเมื่อไหร่ที่เราคิดไม่ดีคลื่นที่ออกไปมันก็จะเป็นคลื่นที่เป็นสีดำมืดมัว
ใช่ มันก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
มันก็ไปด้วยกัน
ใช่ แต่มันไปคนละที่
โอ้
อ้าวก็ถูกแล้ว สิ่งที่ทุกคิดเนี่ยส่วนใหญ่อดีตใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็สายใยจากอดีตแต่ช่วงที่ทุกคิดทุกสวดเนี่ยมันปัจจุบันใช่ไหม
อืม
คลื่นออกมาจากโลกเนี่ยความดีออกมาที่ตุ
ครับ
ส่วนคลื่นที่ตุคิดอีกนะ
อ๋อ
มันก็เพิ่มที่ตุเนี่ย
โอ้ เหมือนอย่างเวลาที่เราสวดมนต์แล้วเราคิดเรื่องไม่ดีกับคนคนหนึ่งก็คิดไปคิดคิดอยู่นั่นนะครับหลวงตาคลื่นมันก็ไปถึงคนนั้นไหมครับ
ใช่ ถูก
โอ้
เพราะนั้นเวลาเราสวดมนต์นะเวลาเราคิดถึงธุรกิจคิดถึงงาน คิดถึงการความดีคิดจะสร้างอะไรมันทำไมคิดออกอ่ะ
อืม
ท่านถึงบอกว่าไหนๆเองคิดอยู่แล้วเองก็คิดบุญเข้าไป
ครับ
บุญจะได้บวกบุญเข้าไปท่านบอก คิดว่าจะไปสร้างพระจะไป
อ๋อ
หลอกให้คนสวดมนต์นี่โน่นนั่นก็คิดไปดิไหนๆจะคิดอ่ะ
ครับ
สักพักเดี๋ยวมันก็ไม่คิดแล้วมันก็มาสวดต่อ คิดให้มันเป็นบุญ ประมาณนั่นแหละ